คุณรู้หรือไม่ นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ ยุทธนาวีเกาะช้าง สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรี ผู้ยืนหยัดจนวินาทีสุดท้าย รุ่งเช้าบนผืนน้ำทะเลตราดวันนั้นเงียบเกินปกติ ลมเย็นๆที่พัดผ่านเรือไทยสามลำธนบุรี สงขลาและชลบุรี เหมือนเป็นสัญญาณว่าพายุใหญ่กำลังมา แต่ไม่ใช่พายุธรรมชาติ คือพายุเหล็กและไฟจากกองเรือฝรั่งเศสที่กำลังรุกเข้ามาอย่างหนักแน่น บนสะพานเรือหลวงธนบุรี นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ยืนประจำที่อย่างมั่นคง สีหน้าไม่หวั่นไหวแม้เบื้องหน้าเป็นเรือลาดตระเวนหนัก ลามอดปีเก้ พร้อมเรือสลุบเรือปืนและเรือดำน้ำที่กำลังเคลื่อนตัวเหมือนสัตว์เหล็กจำนวนมาก ฝ่ายไทยมีเพียงสามลำ จำนวนปืนเล็กกว่าแรงยิงน้อยกว่า แต่มีใจที่ไม่เคยถอย เมื่อเปลวไฟจากปากกระบอกปืนของข้าศึกสาดลงมา ผิวน้ำแตกเป็นฝอย อากาศสั่นสะเทือน ทั้งเกาะช้างเหมือนสะเทือนตามแรงกระแทก ลูกเรือไทยหลายคนแม้จะหวาดกลัว แต่คำสั่งจากผู้บังคับการชัดเจน ทุกคนประจำที่เราจะไม่ยอมให้ใครเข้ายึดแผ่นดินไทย เสียงยิงตอบโต้ของเรือหลวงธนบุรีดังสนั่น ลำเรือสั่นไหวทุกครั้งที่ปืนใหญ่ถูกยิง ในควันไฟและกลิ่นไหม้อ่อนๆนั้น คือความตั้งใจแน่วแน่ของคนกลุ่มหนึ่งที่พร้อมจะยืนหยัดแม้รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเหนือกว่า แม้ถูกโจมตีจากหลายทิศ เรือไทยยังคงพยายามสวนกลับอย่างถึงที่สุด โดยมีหลวงพร้อมคอยควบคุมการยิงอย่างแม่นยำ เสียงคำสั่งของท่านดังชัดเจนแม้ท่ามกลางเสียงระเบิดและควันไฟที่ฟุ้งเต็มฟากฟ้า ลูกเรือหลายคนเจ็บแต่ยังยืนประจำปืน บางคนต้องพยุงกันเองเพื่อให้เรือยังยิงได้ นี่ไม่ใช่การรบธรรมดา แต่เป็นการยืนหยัดครั้งสุดท้ายเพื่อไม่ให้เรือศัตรูล่วงล้ำแผ่นดิน วินาทีสุดท้ายของผู้บังคับการ เมื่อเรือธนบุรีได้รับความเสียหายมากขึ้น ควันดำลอยสูงเหนือทะเล ทหารเรือหลายคนยังคงยิงตอบโต้พร้อมเสียงลมหายใจหนักๆ ในวินาทีนั้น หลวงพร้อมไม่ยอมทิ้งเรือ ไม่ยอมล่าถอย ไม่ยอมละตำแหน่งแม้จะรู้ว่าตนเองอาจไม่รอด นี่คือหัวใจของผู้บัญชาการที่แท้จริง ถ้าจะล้มก็ล้มพร้อมเรือและลูกน้องของตน หลวงพร้อมพร้อมลูกเรือ สามสิบหก นายจึงสละชีพบนเรือหลวงธนบุรี ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยควันเหล็กและไฟ เพื่อรักษาศักดิ์ศรีกองทัพเรือไทย หลังเสียงปืนสงบ กองทัพเรือไทยสูญเสียเรือทั้งสามลำ แต่ไม่สูญเสียเกียรติ และไม่เสียหัวใจของผู้ปกป้องชาติ ขอสดุดีทหารกล้า